สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ชุดนี้ลูกค้าประจำนะครับ แบ่งนะครับ ขอแบ่งไปยกเซตเลยนะครับ ก็ไหนๆก็ไม่ได้ต้นไม้ไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตทำคลิปไว้ก่อน ก็จะดีด้วย เพราะว่าจะได้เผื่อเป็นชื่อต้นไม้อะไรเงี้ยจะได้ไม่ลืมกันนะครับ ครับต้นก็มาพูดถึงมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เพชรอันดามันนะครับ เพชรอันดามันนี่ขาวนะครับ ขอบขาวเพชรอันดามัน สวยสวยนะครับ สวย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นรถห่อถุงให้นะครับ ก็มาพูดถึงตัวไม้กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจันผานะครับ จันผา สมัยก่อนก็คือเป็นไล่มาจากตัวเส้นได้นะครับ ใจแอนเส้นได้ จนเข้าขาวเข้าลายก๊อปปี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่สวยมากตัวหนึ่งเลย เก็บได้ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นจันแดงนะครับ ไม้เป็นจันแดงใต้นะครับ ลายสเตียนะครับ ลายสเตีย สเตียคืออย่างนี้ เป็นเส้นเส้นเส้นนะครับ ถ้าเข้าขอบใบเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ จัดครบเซตครับ ชุดนี้ทั้งสเตียทั้งก๊อปปี้นะครับ ดูนะครับเอามาแบ่งแชร์กันดู ใบจะเรียงเป็นระเบียบ จะดูอ่อนช้อยกว่า แต่เป็นสเตียเนี่ย คือใบเขาจะกลางๆหน่อย จะยกสูงขึ้นมาหน่อย แต่ดูเพลินๆนะครับ ใบไม่ซ้ำด่างความด่างไม่ซ้ำกัน แล้วไม้ชุดนี้คุ้มนะครับ เนื้อไม้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้บ่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยนะครับ ก็โชคดีครับ บางครั้งต้นไม้ก็เลือกเจ้าของนะครับ สองตัวนี้จริงๆผมยังไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแบ่งไปก่อน สองตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ เพราะแดงใต้นี่ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ ไม่หมูครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงกระถาง ถ้าลงดินนี่ต้องวางแผนดีๆ มงกุฎทองนะครับ ตัวนี้ มงกุฎทอง แล้วก็จันทะเลนะครับ อันนี้ก็ได้ไปแล้วแต่เขาชอบคุ้มเพราะเป็นไม้ใหญ่ สมัยก่อนก็หลักหมื่นเลยนะครับไซส์นี้ แต่ไม้จันผาคือมันข้อดีตรง ยิ่งนานยิ่งใช้เวลานานยิ่งโตนะครับยิ่งใหญ่ มันดีมันไม่เหมือนไม้หน่อหรือไม้ล้มลุกนะครับ แล้วก็มีหนึ่งในสยามนะครับ2ต้นตัวนี้จะออกขาวๆหน่อย แต่ด่างรอบนี่ผมเลือกให้แบบรอบเลย รอบแล้วคือทรงเป็นหอก คือจันผาเนี่ยมันมีการความด่างอีกอย่างหนึ่งก็ ฟอร์มหนึ่ง ด่างอีกอย่างหนึ่งก็ฟอร์มหนึ่งนี่อันนี้ออกจะออกเหลืองนะครับ ก็เอามา รีวิวหน่อยก่อนที่จะขึ้นรถไป นี่2ต้นเลยเพชรอันดามัน ครับ เป็นไม้ที่ซ้ำกันแล้ว เก็บได้ครับเนี่ยราก ระบบราก ขาวสะอาดนะครับ นี่ก็แดงใต้อีกตัวนึงตัวนี้เป็น ไข่มุกนะครับ ไข่มุกอันดามันอันนี้เพชรอันดามันนะครับ2ชื่อ อันนี้ไม้แถม ไม้แถม สวยนะอันนี้คือมันวางในจุดที่ผมลืมเดินไปดู แล้วก็มีตัวนี้เด็ดเลยตัวนี้พม่านะครับพม่าเอาแบ่งไป จะได้มีกันถือกันหลายๆคนจะได้สนุก ถือน้อยไม่สนุก นะครับถ้าถือกันหลายๆคนจะสนุก นี่ อย่างเงี้ยคือเข้าได้หลายเฉดสี แล้วใบเขาจะออกแวกๆนะครับตัวนี้ เสน่ห์ของเขา มันเข้าตาได้หลายตาครับคือความสนุกคือความมันคือตรงนี้ครับเนี่ย พอเลี้ยงไปเรื่อยหน่อที่ออกมาจะเข้าด่างไม่เหมือนกัน นี่ถ้าเซียนต้องเล่นอย่างนี้นะครับเซียนต้องเล่นแบบไม่ได้ด่างเยอะ พร้อมที่จะเหวี่ยงออกหลายๆหลายๆสี แต่ถ้าอย่างนี้คือจบ แต่เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะครับลายเนี้ยยังไง สักอย่างเวลาเราสะสมอ่ะมีอันนี้ก็ต้องมีอันนี้ครับมันเป็นเรื่องปกติ นี่เป็นพุ่มพวงนะครับไม้เมล็ด ไม้เมล็ดมีชื่อละพุ่มพวง มาดูไม้แถมกัน ไม้แถมก็ไม่ธรรมดานะครับมาผมพาไปเดินดูต้นแม่ ไม้แถมก็ พูดตรงๆบางอย่างที่ผมรับมาผมก็ มีต้นทุนนะครับแต่ตัวไหนที่ผมทำเองผมไม่มีต้นทุนผมชิวๆสบายๆนะครับแต่ผมอาศัยว่าผมคัดไม้ให้ได้นะครับ ผมก็ขอค่าคัดไม้หน่อยค่าน้ำมันหน่อยครับ มันก็เล่นมาพอสมควร เนี่ยดู ไม้แถมนะ แล้ว รู้สึกจะมีแค่2ต้นนะครับตัวนี้ ต้นนี้ผมขายอยู่ประมาณ 2,500 นะครับ แถมไป นี่ตอนโตงี้เลยรอนะครับรอ ไม่ธรรมดาแล้วก็เขา300ยอดรอก่อนนะครับบางตัวมันไม่มีจำนวนจริงนี่เขา300ยอด นี่สีสาแก้วนะครับนี่เข้าสเตียแล้วนะครับสเตียโผล่มาแล้วมันหลุด เข้าก๊อปปี้ผมก็ ตัด เอาช่วงสเตียออกมาบีบสเตียจะหายาก แต่ก็มีคนจองแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะได้สเตียกี่หน่อ เดี๋ยวอดใจแบ่งเหมือนเดิม เมื่อวานไปสวนเพื่อนมา เขาก็แบ่ง เพชรน้ำเหนือมานะครับเดี๋ยวให้อบติด แล้วก็ทำจำนวนนิดนึงก่อน หนึ่งในสยาม ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับจันผาใช้เวลาทำเป็นปีนะครับ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะได้เลยถ้ามีของก็ควรเก็บไว้เพราะว่า ใช้เวลาพอสมควรเลยนี่หนึ่งในสยาม อันนี้ผมลงดินไว้ เห็นไหม สวยไหมฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะโดนแดดเยอะหน่อยมันจะออกสีเหลืองๆ ถ้าพื้นที่ที่โดนแดดไม่ค่อยเยอะจะออกสีขาว ผมก็มีนะครับตำแหน่งที่แบบโดนแดดน้อยออกสีขาว พอดีไปซื้อไม้ตัวอื่นครับก็เลยร้อนเงิน ก็ขายไปเนี่ยนักเล่นไม้ก็เงี้ย เล่นหมายถึงว่า ไม่รู้จักพอนะครับคือแบบเห็นตัวไหนสวยก็อยากได้ไปหมด นิสัยไม่ดีนะครับ แต่ด้วยความที่นิสัยไม่ดีเนี่ย มันก็มีอะไรสะสมไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เอาไหนๆก็เดินมาทางนี้ละ ผมมวยตอนนี้ราคาขยับมากเลยเมื่อวานผมไปถามต้นไม่ใหญ่มาก10,000 กว่าบาทแล้ว ไอ้อย่างนี้ผมเห็นเขาคุยกันประมาณ หลายเคอยู่นะประมาณหลัก 40K ได้ครับ 40K ตึงเลยก็ไม่เป็นไร <laughs> ผมไม่ได้ขาย แล้วก็ตัวนี้ผมได้มาจากภาคใต้นะครับพี่เขาแบ่งมานะครับ เนี่ย คือความรู้จักไม่พอนะครับ ดิ้นเจอไม้สวยก็เก็บไปเรื่อยนะครับ เก็บไปนะครับชอบ วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งอันนี้คือแบบเป็นหุ้นที่ช้ามาก หุ้นที่ช้ามากแต่ผมจะพูดถึงก็เนี่ยหุ้นที่ช้ามันเป็นอย่างนี้เห็นไหม เลี้ยงมา8 ปีนะครับซื้อมา 3,000 8 ปีที่แล้วนะครับ ตัดสดไปหน่อตัดสดนะครับไม่มีรากนะครับตัดสดไปหน่อละ 1,500 เนี่ย โอเคแล้วเนี่ย1 2 3 4กำไร 3,000 ละ หน่อละ 1,500 ก็คิดดูเพื่อนๆดูเนี่ยแทงมาอีก เนี่ยกี่หน่อเนี่ยพี่ผมขี้เกียจนับ1 2 3 4โอ้ เนี่ย เอาเถอะครับแบบบันเทิง ขายไม่ได้ไม่เป็นไร จับตั้งแม่มีงี้สัก100ต้นก็ทำไม่ได้แล้วครับ เนี้ยได้กำไร 3,000 แล้วถ้าเกิดคุณขายต้นเนี้ย10,000เนี่ย ชิวๆนะครับแต่ผมไม่ได้ขายผมกะว่า ให้มันโตไป จะไม่ยกยอดไม่ทำอะไรจะรอเก็บหน่อด้านล่างนะครับ จันผามีเสน่ห์ตรงนี้คือรอเก็บหน่อด้านล่างแล้วก็คือโตไปเป็นร่มเงาให้เรา แล้วเราก็เอาแตกกิ่งมาเราเอากล้วยไม้ไปแขวนได้นะครับพวกช้างพวก ที่หอมๆนะครับ เอาไปใส่ได้ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนี่ย ยังไม่มีเวลาทำเลย ไม่ใช่ไม่มีเวลาทำคือจะตัดก็เสียดายนะครับคือมันเป็นฟอร์มอยู่ ผมกะให้มันสูงแล้วผมเอากล้วยไม้ไปแปะใส่นะครับ เวลาเดินมาจะได้กลิ่นทั้งกล้วยไม้แล้วเดี๋ยวหน่อออกข้างล่างแล้วก็ ตอนมาแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่าประมาณนี้มันโอเคนะผมว่า โอเคมันจะยาวไป เดี๋ยวผมจะเตรียมห่อ ขึ้นเตรียมส่ง ครับเดี๋ยวตอนนี้รอลูกชายคนเล็กตื่นก่อน เราต้องไปเปลี่ยน แฟนดูลูกให้เขาอาบน้ำแต่งตัวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ไม้ที่ อมตะนะครับสามารถเลี้ยงได้ยาวๆ นี่ครับทะเลเดือด ลายนี้เขาเรียกทะเลเดือด เดือดลายก๊อปปี้ โชคดีด้วย ได้เป็นไม้ต่อนะครับ แข็งแรง ครับ สวัสดีครับมีความสุขในการสะสมนะครับ เฮงเฮงปังกันทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ สายพันธุ์อะไรก็ inbox มาได้ครับถ้ามีแบ่งก็จะแบ่งให้นะครับ แต่ชุดเนี้ยผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ทำเองนะครับผมก็ไปขอแบ่งเข้ามา เพราะไม้จริงๆผมเล่นมาไม่10 ปีนี่ถือว่าไม่นานนะครับ ต้อง ถ้าสามารถทำได้ขนาดนี้ต้องมี40 ปีขึ้นครับ ก็ต้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการดั้งเดิมครับถึงจะมีเวลาเยอะขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรเราก็ รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆครับ ก็รักและเคารพทุกท่านสวัสดีครับ